สวัสดีครับพี่น้องครับมื้อนี้ได้เรื่องงามย่ำดีนะครับ ผมตามสัญญาที่พี่น้อง ที่บ่าวเต้ยให้กับพี่น้องไว้นะครับ ผม บ่าวเต้ยกับเพิ่งเปิดเบิ่งนะครับ ว่ายอดวิวนะครับ ไป6เกือบ700แล้วนะครับ ผมสำหรับคลิป ก๋วยเตี๋ยวนรกนะครับ ผม เดี๋ยวมื้อนี้บ่าวเต้ยเฮ็ดตามสัญญาครับนี่จานดาวเทียม <laughs> ถาดเขียวนี่แหละครับ ผมไปร้านกับเจ้านะให้กับเจ้าเฮ็ดใส่ถาดเขียวนี่ให้บ่าวเต้ยนั่งกินอยู่ร้านนะครับ ผมเดี๋ยวเราจะไปเจอกันอยู่ร้านนะครับ เดี๋ยวขอเดินทางไปแป๊บหนึ่งนะครับ ผมไปกันเลย
ให้2,000
ครับผมพี่น้องมื้อนี้ก็มาเฮ็ดตามสัญญาแล้วนะครับ ผมมากินอยู่ร้านครับนี่ร้านเพิ่นอยู่นี่ครับ
เนี่ยคุณแม่
เดี๋ยวแม่ค้าชิมหน่อย
เดี๋ยวชิมนะ
ชิมหน่อยชิมหน่อยกล้อง
นี่ครับผม
ราคาอะไรวะ
โอเคครับ อันนี้เป็นร้านเพิ่นนะครับ ผมห้องกับมากินยามเที่ยงนะครับนี่พอดีกินข้าวเที่ยงพอดีนะครับ นี่ครับก๋วยเตี๋ยว นรกครับตามสัญญาครับพี่น้องครับมื้อนี้ เพื่อเป็นกำลังใจให้คลิปประมาณ ให้ไล่หลายๆขึ้นนะครับผม
บอกด้วยก๋วยเตี๋ยวแพง เนี่ยถาดเนี่ยผมก็กินเนี่ยถาดเนี่ย
เดี๋ยวลงไลฟ์ไปพวกมากินก๋วยเตี๋ยวไม่มีถาดให้ดูเลย
ไม่แล้วก็สั่งทานร้าน20 บาท
สั่งถาดมาใช่ไหม
ใช่
อร่อยมาก ร้านนี้
อร่อยไหมของฉัน
ไม่ใช่พูดถึงก๋วยเตี๋ยว ร้านนี้อร่อยมากอยู่ตรงนี้ครับผมมากินเนี่ยถาดเนี่ย500
กินได้
ยังไม่มา
เหรอ
อ๋อมันทำเสา
เขียวสีแดงได้แค่นั้นน่ะ
สีเขียวก็ได้ถาดลง
วันนี้พักผมนี่ครับมื้อนี้
นี่นะซื้อมันเย็นแล้วมันน้ำมัน เย็นอ่ะ
ระวังตีนกหรือว่าไหน นกหนูไม่ตีหรือว่าไหน
ไม่รู้มันไม่บอกแต่มันเคยบอกนกว่าถ้าจะเอาหมึกกรอบมันขายโล90
มันช่วยนะ ไม่ที่ตลาดก็ขายเป็นตัว ตัว
แค่นี้เหรอ
อ๋อ จริงก็เป็นตัว
เป็นตัวเขาหั่นมาให้ไงนี่แล้วก็ไปตัดใส่ยาว
คนเต็มร้านเลยครับพี่น้อง
ซื้อกินนะก็เป็นตัว
ขายดี
ตลาดอ่ะ
ใช่ใช่ใช่ เนี่ยเราซื้อเขาโลก็ได้
ช่วงใหญ่เลยช่วงใหญ่เลย
มาเขียว
เออ
เดี๋ยววันหลังวันหลัง
โอ้
ฮะ
ซื้อห่อหมกมาฝากห่อหมกไปสิ
ขอบใจนะ
ไปไหนมา
แล้วน้องนั่งอยู่เนี่ยไม่ฝากน้องเลย
ให้โกคนเดียวพอแล้ว
เอออะไรวะ
มาจากโอกาส
ไปตลาด
มาจากอากาศ ไปทำอะไรอากาศ
อ๋อไปดูไอ้เรือไฟเบอร์เขา เออเจ้านี่เขาอร่อยที่ไอ้นั่นน่ะโอกาส
5 บาทเนี่ย
โอกาสล่างอ่ะเจ้าเนี้ย ยายแก่ๆเขาขาย เออ เขาบอก พอ10 บาทต่อยายเขาบอกโอ้ย
นะครับเราเอาสารให้นางก่อนพี่น้อง
30 สองห่อ60
เอานั่งนะ รีบไปป่ะ
นะ
รีบไปป่ะ
เปล่าว่างงาน
เขาไม่นั่งเขาไม่รีบกลับบ้านแล้วเขามีแอร์นอนที่เรือ มีที่นอนหมอนนุ่งอยู่ที่ในเรือแล้ว อ้าวแล้วบ้านปิดเลย
บ้านก็ทิ้งไปแล้ว
มันจัดแล้วไง
เอาแจ๋วไม่อยู่
เปล่าไปอยู่กับลูก อยู่นู่นไอ้สุภาลัยนู่น
อยู่ในลูกน้ำ
อยู่กับลูกน้ำ
แล้วนี่อยู่กับไอ้ โบ
ไงลูกโบก็ไปอยู่ด้วยอยู่กับเจ๊
ก็ไม่ได้มาอยู่ ไม่มีใครไม่อยู่เลย แต่ว่าเดือนจะมาครั้งหนึ่ง
มาก็มาเอาตังค์นะดิ
เรื่องธรรมชาติ
ไอ้เพน เอ๊ะมาทีก็ มา ตังค์อะตังค์อยู่ไหน บางทีทั้งทิ้งตังค์ไว้ใต้ตะกร้านะ 6-7 พันเนี้ยทิ้งไว้แล้วก็ เวลากลับมา แล้วมันหายไปไหนเนี่ยมันหายไปไหนพันนึงอ่ะ มันจะเป็นอย่างเงี้ย
อ๋อแล้วเวลานั้นเขาปิดบ้านไว้
เออมันที่เขาปิดบ้านมาเดี๋ยวมากินนี่ก่อนเดี๋ยวกลับบ้านแล้ว มีคนอยู่หรอก
เสียดายภาพผมเองพี่น้อง
ไง
อยู่ไหนให้มีความสุขก็พอแล้ว เราอย่าไปเอาอะไรนั่งหนา
มากินเตี๋ยวเพลง
แล้วโกนะ อันนี้ของกู อันนี้ของกูอันนี้ของกู
มีของมึงมีของกู
แล้วโกเอาไปได้ไหมไม่เอาฉันไม่เอา
ทำมันต้น
ทำได้ ให้ลูกให้เมียหมด แต่ อย่าทำให้คนอื่นแล้วกัน คือเราไม่เป็นหนี้เป็นสินใครนะ
ให้คนอื่น
หนี้สินเราก็ไม่มี มีเว้ย เป็นนี่100แทงใต้ดิน
ผมไม่ลูกโดด
ฉันก็ดี เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ไปให้เขา
โอ้กินคนเดียวนั่นน่ะเราไม่มีคนข้างๆเลย
ดูคนเดียวเลยครับ
ไม่มีคนข้างๆเลย
แล้วมันทำไมไม่นั่งกินอยู่งั้นน่ะ
เขาถ่ายคลิปถ่ายคลิป
อ๋อ
ก็
ถ่ายคลิปโปรโมทลง TikTok ป่ะ
ไอคนถ่ายมันก็นั่งน้ำลายยืดไอคนกินมันก็กินกูอร่อยกูอ่ะ เนี่ยมันเสียเปรียบกันตรงนี้แหละ
ไอ้คนถ่ายเดี๋ยวไปกินที่บ้าน
แล้วเองก็สบายดี
สบายใจแต่ตัวไม่ค่อยสบายเจ็บ
เออ
หนีบเส้นโชว์หน่อยนี่ครับ
ปวด
เจ็บปุ่นเจ็บ
นี่
เออ
รสชาติแซ่บอีหลี นี่
เป็น
ต้องหนีบเส้นโชว์ด้วย
หัวเข่าเปล่าวะ
ไม่ใช่หัวเข่ากระดูกทับเส้นเรา
แล้ว
ให้ผ่าเราไม่ผ่า
แล้วก็มาไม่มีก๋วยเตี๋ยวถาดแล้วแม่ค้าหงายท้องเลย
เราแต่ว่าเรา เดินได้บ้างเดินได้แถว
แล้วถือถาดกันมาเองอะ
นิดๆหน่อยๆเราไม่ต้องมานั่งอยู่กับที่
อืม
นี่ครับต้น
อยากไปไหนเดินไปไหนได้นะ
นี่ เนื้อเต็มเต็มอ๋อ
เราไหนไปไกลๆก็จะนั่งรถเข็น
อืม
ลูกเข็น ลูกพาไปไหนก็เข็นให้
เนี่ยมันก็สาวๆมันแข็งแรงน่าดูแหละไอ้ตัวเนี้ย
ก็ทำปลายนะเห็นไหม
เออโหใช่
ซื้อเส้นใหญ่ไป4 โลเส้นหมี่ห่อใหญ่ห่อหนึ่ง
เออทำไอ้นู่นทำไอ้นี่
เส้นเล็ก 2 โล อายุมันเยอะ
เนี่ย
ผักบุ้ง10 กรัม
ปีนี้เองเท่าไหร่แล้ววะ
หอก6เยี่ยม
หมดไหม
เจ็บ
หมดโอ้โหไม่พอ
กูแก่กับเองไป9 ปี
หอยทอด200 จานก๋วยจั๊บอีก
กู 70
หมดไหม
เออ
หมด
แจกหมดหรือกินกันหมด
เหลือเลย กินเนี่ยแหละคนเยอะ
อืม
เนี่ยพอเจ้าภาพยังไม่ได้กินเย็นตาโฟเลยเนี่ย
นะ ถ้ามาท่านบอกท่านไม่ได้ฉันที่งานไง
ฮะ
ท่านเลยมาฉันนี่
พระเหรอ พระนั่นน่ะพระที่ว่านั่น
เนี่ยพวกกับข้าวเข้าตรงเข้าเตาเข้า
พระที่ว่าทำยา
เขานั่งอันดับเขาลงนั่งอันดับ
กับพวกกับข้าว
ไม่ได้ทำแล้ว
แต่ ไม่ได้ไม่มีกิจนิมนต์
ให้
จะนั่งเลี้ยงหลาน
ไงเขาเลยมากินนี่
ให้เลี้ยงพระ
อ๋อมาฉัน
เออ
ฮะ
ทำกับข้าว ลงมาฉันได้เหรอ
ทำบ้านทำงานบ้านหมดแหละ ที่นู่นน่ะ
เขามาฉันที่นี่อ๋อ
ฉันมากินมาฉันนี่นี่แต่ที่นู่นไม่มีกิจนิมนต์ไง
เพชรคือเก่า
เนี่ยทำทุกอย่างอ่ะที่บ้านเนี่ย
ก็นิมนต์พระไม่กี่องค์มั่ง
เออ
ที่ไหนวัดนี่มนต์หมดวัดแหละ ไปทำเยอะเหนื่อย
ไม่รู้ท่านบอกว่าไม่มีกิจนิมนต์ท่านเลยมาฉันนี่
บ้านซักผ้า บ้าน วันก็ต้องถูแล้วห้อง
แล้วเขานิมนต์พระหมดวัดอะเลี้ยงพระหมดวัดอะฉลองพระ
พระของ อืมถูหมดแหละ
ไม่รู้แต่ท่านน่ะนั่งอันดับ
ของพี่ปัญญาไม่ได้นี่นะ
ชั้นหนึ่งชั้นสอง มาถึงชั้นล่างอ่ะชั้นสามอ่ะชั้นสองอ่ะ
พี่ปัญญาไม่ได้ลงมาฉันเขามี
ข้างล่าง
อะไรไม่รู้เขานี่แหละอยากได้เด็กสั่งให้เด็ก เอาเย็นตาโฟไปส่งไปให้โถนึงใส่เครื่อง
อ๋อ
เย็น
ฉันบนเกษตร
งานโชว์หน่อยมั่ง
ใส่ฉันติ
เย็น
เออ
พี่
เย็น
ไม่ได้
ปัญญาบอกเด็กมาเลยให้เอาโถมาใส่โถนึงแล้วก็แยกน้ำไป
มาก็ พอ เนี่ย กลับมาแล้วข้างนอกเดี๋ยว ว่าจะไปเดินหรอก
ใส่เครื่องไปเพียบเลย เขาก็ใจ
เวลาซักผ้าเต็มราวแล้วเมื่อวาน
นั่นไงแต่
เรือ
มาเรือ
พระนี่มาฉันนี่ฉัน
นั่งเรือ
เรากลางวันกลับบ้าน
มาซื้อฉันสามชามเนี่ย
เออเช้าก็กลับแล้ว
อ๋อมาที่เนี่ยเหรอมาซื้ออ๋อ
เออ ถึงจะรู้ไงแต่
ตี 5:30
เหรอ
ท่านน่ะท่านเขานิมนต์ให้นั่ง
6 โมงเนี้ย เออ ก็มันก็อยู่เนี่ยทั้งวันเนี่ย
อันดับ แต่ไม่ได้นิมนต์ฉันเพล
อืม
อืม
เออ
นะเป็นไงว่าไงนะ
นะ
ที่วัดน่ะ
นะเป็นไงบ้าง
ที่วัดตึกอ่ะ
<laughs> เอ็งไปถามไอ้นะเราไอ้นะมันโหมันสบายใจห่า
มันหลายพวกหลายกลุ่มไง
อ๋อใช่ใช่
ท่านก็พูดอยู่
ไม่รู้น้องก็ไม่รู้อ่ะน้องเห็นเขา
แล้วฉันยังถามเลยถามว่า
เออ ได้ลูกเขยดี
หลวงพี่ฉันน่ะ
ลูกชายคนที่สอง
ลงหรือเปล่าเขาบอกไม่เขาไม่ลงเขาไม่ต้องลง
ได้เมียดีลูก แล้วก็ไอ้คนกลางอ่ะไอ้ชายกลางอ่ะ
ให้เด็กมาซื้อก๋วยเตี๋ยว
หลวงพี่เชิญงานหลวงพ่ออ่ะ
ได้เมียดีด้วย
เชิญหลวงพ่ออ่ะไม่ได้ลง
อืมรวยๆนั่นน่ะ
จัดเลี้ยงพระไป 30 องค์อะ30 30 ชาม
เออ ก็ ไอ้น้องนางอ่ะ ลูกคนสุดท้องไอ้พี่สาวอ่ะไอ้คนโตไงก็ได้เมียของ
เบิดคือเก่า
ลูกที่เขาอะไร หาสิมทรัพย์อ่ะ โอ้ย เขาเนี่ยโห แล้ว
ไปพักผ่อนกันไปเผื่อคืนนี้ฝนตกจะได้เอาแรงไว้สู้กันนะ
ลูกไอ้น้องนางออกมา เป็นผู้ชายโอ้โหโอ้กันใหญ่เลย
โอ้ยอย่าตกเลย
โอ้กันใหญ่เลย
แต่ไม่ตก
เพราะลูกๆเขาอะเป็นผู้หญิงออกมาก็เป็นผู้หญิงออกมาก็เป็นผู้หญิง
ไม่ตกเขาบอกแต่จะมีอากาศหนาวแล้วก็ มีฝนปานปานแต่ไม่ใช่จังหวัดฉะเชิงเทรา
เบิดกันคือเราพี่น้อง มื้อนี้ขอบคุณสถานที่นะครับร้านก๋วยเตี๋ยวนะครับของป้าจุ้ยนะครับผม
ขอบคุณนะคะ
ครับผมก็ขอบคุณพี่น้องนะครับที่กดไลค์นะครับผมแล้วก็ซอยกันกดไลค์กดแชร์ให้บ่าวเต้ยคือเก่านะครับผม
ก็ ดูนิดหน่อย เวลาขายของขายอะไรก็นั่นเขาไปจัดการ
แล้วก็ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับผมเพื่อให้ เบิ่งคลิปใหม่ๆครับบ่าวเต้ยนะครับผมแล้วก็สำหรับมื้อนี้นะครับก๋วยเตี๋ยวร้านป้าจุ้ยครับมาเฮ็ดตามสัญญาให้พี่น้องแล้วนะครับผมก็
เขาอะ
มื้อนี้ขอบคุณหลายๆครับ
สบาย แต่เมียไม่ค่อยสบายแล้ว
ขอบคุณครับ